จะมีบำรุงผิวตัวไหนที่ช่วยทั้งบำรุงผิวและควบคุมความมันไหมนะนี่เลยจ้า
นี่
เซรั่มแมทคุมมันซึมไวไม่อุดตันรูขุมขนกระชับด้วยเขาจะแตกตัวเป็นน้ำ
เขา
ฟื้นฟูและบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นดูกระจ่างใสแบบนี้ค่ะ ด้วยพลังบำรุงผิว หน้าไม่มัน และยังเนื้อบางเบาเย็นสบายผิวมากๆด้วยค่ะ เป็นการเติมน้ำให้กับทุกสภาพผิว เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวด้วยนะ อันนี้สิวกำลังขึ้นแต้มไปเลยจ้า แต้มแล้วแบบนี้ก็ทำให้สิวยุบไวขึ้นอีกด้วยนะ ไปดูรีวิวกันดีกว่าค่ะ ใช้ครบ เจ็ด วันหน้าเด้งดึงขนาดนี้ต้องนี่เลยจ้า Clearnose Matte Serum Oil Free
แข่งแย่งชิงดีมาได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นเหลือสามซองสุดท้ายค่ะเพื่อน จะบอกว่าเราอ่ะใช้หมดไปแล้วหนึ่งซองแบบนี้นะ แล้วก็เปิดซองใหม่อันนี้เป็นซองที่สอง ซึ่งเราใช้ครบเจ็ดวันแล้ว วันนี้ตั้งใจจะมารีวิวค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Clearnose Matte Serum Oil Free ตัวนี้เนี่ยช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระชับรูขุมขน ช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราด้วย นี่คือหน้าสดและใกล้จะเป็นประจำเดือนก็อาจจะมีพวกรอยสิวอะไรพวกนี้ แต่บอกได้เลยว่าสิวที่กำลังจะอักเสบกำลังจะปะทุ เพื่อนๆ มันค่อยๆยุบเหลือแต่รอยแดง ซึ่งเจ้าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น และเป็นเนื้อแมทเนื้อแมทกระจายตัว ซึมเข้าผิวได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าการดูแลตัวเองมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แค่เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็สอยเจ้าตัวนี้มา ถ้าเกิดว่าใครอยากทดลองใช้ดูก่อนเนี่ย ก็ไปได้เลย ซองละแค่ สี่สิบเก้า บาทจากเพื่อนๆ ที่แน่นอนเลยนะว่าเขาซึมไวเข้าผิวง่าย และก็สบายผิวด้วย นอกจากนี้ค่ะ ช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าของเราเนี่ย ว่านะชอบตากแดดทำนู่นทำนี้หน้าคล้ำ ก็อย่างว่าเมืองไทยแดดมันแรง เจ้าตัวนี้ช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าของเราให้กระจ่างใสขึ้น แบบเป็นธรรมชาตินะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เจ็ดถึงสิบสี่ วันอันเนี้ยแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะ ตอนแรกอ่ะมันจะปะทุ เพราะว่าใกล้จะเป็นประจำเดือนเพื่อนๆเป็นไหม พอเขาขึ้นมาปุ๊บอะว่านก็แต้มเข้าไปเลยจ้ะ เนี่ย แต้มแบบเนี้ยเพื่อนๆ มันก็แต้มเข้าไปเนี่ย ที่สิวที่มันกำลังจะอักเสบ แล้วก็นอนค่ะ พอตื่นเช้ามาปุ๊บมันยุบ และที่สำคัญนะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ปกติเนี่ยผิวมันมันจะอุดตันง่ายใช่ไหม แต่เจ้าตัวเซรั่มตัวนี้เขาไม่ทำให้อุดตันผิว ไม่ทำให้สิวขึ้นเพิ่ม และเจ้าสิวอุดตันน่ะ มันก็หลุดออกมาด้วยเพื่อนๆ อันนี้คือประสบการณ์ตรงของเราอะที่เราใช้อะประมาณสามวันแรกเราลูบหน้าใช่ปะ สิวอุดตันมันมันหลุดติดมือออกมาเลยสามเม็ดแบบเนี้ยแล้วก็โอ้ยมันได้ มันได้ตัวนี้คือแบบเราไม่ต้องเอาไม้มากดให้มันเป็นรอย แต่ว่ามันหลุดออกมาเองได้เลยอะคือรักมากๆ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วรู้สึกแบบถูกใจอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้วันไปละ บ๊ายบาย
เพื่อนๆ อย่าลืมไปหามาใช้กันนะคะ มีที่เซเว่นอีเลฟเว่นจ้า